เหลือพี่
ไอ้รีโวแล้วจริงเหรอ
ไม่ขึ้นเหรอ
จ่ายรีโวทีนึงได้ปะเอาจ่ายจ่ายจ่ายได้แล้วจ่ายได้แล้ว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 ไปแล้วครับ
มาแล้วครับมาแล้ว
ช่วงเวลาของไอ้เปรมมาแล้วครับเฮ้ยเฮียชิบหายแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วเฮียเกือบแล้ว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 ใครเอาปั๊บหลบไปกูว่าโคตรเท่
เหี้ยกู
โผล่ขึ้นมาดิ
เฮ้ยใช่เหรอ
เออ
ยังไม่ถึงเลย
โอ้โหกูถึงแล้วไอ้เหี้ย
โอเคโอเคโอเคพี่ได้
เปรมมุดขึ้นมารีโวก่อน
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
รีโวแล้ว
เฮียมากี่ขาดแป๊บนึงนะ
โอ้ยตัวเองด้วยพ่อเอ้ยไอ้หมิง
เฮ้ยปั๊มอยู่ปั๊มอยู่
โตแบบปีศาจ
ใครไปไหนวะตรงนี้ใครไปไหนวะ
ปีศาจ
เหี้ยลูกกิ๊กเพิ่งมาไหลสักนั้น
เฮ้ยเฮียโซตายไอ้เปรมโซตาย
เอ็มเขาหลบให้
ไอ้เปรมโซตาย
เหี้ยตัวปีศาจเหี้ยกลับมา
ไปไปวะ
ไอ้เหี้ย
แล้ว
ไปต่อ
เอาเหี้ย
โอ้ย
มึงตายบ้างหมิ
โอ้ไม่ติดไอ้สัตว์
รอดเกม
จะตาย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 กูจะตายกูจะตายกูจะตาย
จะตายโอ้ยเจ็บเจ็บ
ไอ้โวจะหมดนะ
ถอยถอยถอยมาก่อนพี่โวไม่ได้โวไม่ได้
การหนอการหนอตัวลิ้นไผ่มาตาย
เหี้ยยังไม่ได้ถ้าหลุดหลุด
แป๊บแป๊บนึงพี่แป๊บนึงจะตายจะตาย
ถ้าหลุดกลับมานะ
แต่ว่ามัน
โอ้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 เจ็บไอ้เปรมถอยมาก่อนดี
ถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว
โดนเข้าหลังโดนเข้า
โอเคโอเค
รีแล้ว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 
ได้ได้ได้
ไป
เริ่มไปที่อ่ะ
รีแล้วรีแล้ว
เอ็มอีกเอ็มสูงอีกไอ้เปรมสูงอีก
วิ่งวิ่งข้างล่างอยู่วิ่งข้างล่างอยู่
เหี้ยเปรม
เริ่ม
เริ่มไม่เอา
ให้พี่ยัดยังให้ยังไม่อยู่มีลูกอยู่
หลบให้มันอยู่ไอ้เปรม
แล้วกูกอเลียช่วยไปแล้วกูกอเลียอื้อ
ไม่ถึง
ดัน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 ไอ้บนไอ้บนไอ้บน
เอ้ยขึ้นบนขึ้นบนอ้อมอ้อมอ้อมได้ได้ค่ะได้
ไอ้โกงไอ้โกงไอ้โกงไอ้แม่
เหี้ยไอ้สัตว์
โดนพวกเดียวกัน
<laughs>
ง่ายง่ายที่หายเลยว่ะ
รีวอแล้วนะรีวอแล้วนะรีวอแล้วนะ
โอ้ไปแล้ว
ไอ้ไอ้แก๊ป
ไอ้แก๊ปไปแล้ว
เอ้ยแคปได้ไปไหน
แก๊ปเจอกันแก๊ปเจอกันไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยเจ็บ
ไอ้หมิงมา
เฮ้ยคนละมุมคนละมุม
ไอ้นี่อุตส่าห์กดยกนิ้ว
โอ้ตายเลยพี่แก๊ปไอ้พี่แก๊ป
ใจปั๊มนะ
เออ
โอ้ยพี่แอ๊
ไม่โดนอะไรเลย
ไม่ผมผมไปมุมนั้นไง
กูยังไม่โดนอะไรเลย
ใจปั๊มใจ
ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่
ตาย
เล่นอยู่เล่นอยู่
ปั๊มซั่วนะเขาไม่เติม
ไอ้ที่นัทกิจไหนสัตว์
ใช่มันมันขาแข็งสัตว์เลย
โอ้ยรีโวไม่ได้เฮีย
ไอ้เหี้ยมันไม่ตายวะ
รีโวเต็มแล้วรีโวพี่ควงแล้ว
โอเค
ลุย
ทำไมเตะมันหายบ่อยอย่างเลยวะไอ้เหี้ยใครมันปะวะ
ยิงส้ม ยิงส้มนะ
มันจะมันเติม
ยิงข้างล่างก่อน
ไงวะเราเราฆ่าแม่งตรงนี้ปะไม่ให้แม่งเติมดูดิดูดิดูดิ
เออปางนี้เลยย้ายมันเติม
อย่าให้มันเติมหาไม่เติมอ่ะเพราะมันเติมไม่ได้
ตอนนี้ว่าตายตอนนี้ว่าตาย
เติมไม่ได้
เนี่ยปลาเนี่ยวิสาดวิสาด
ใจโดนนี้โดนนี้โดนนี้ใจ
เอ้ยมันเติมมันเติมไอ้วิสาด
วัววัวแล้วขึ้นไหม
ขึ้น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 
เฮียโคตรเท่
เนี่ยเนี่ยข้างหลังใครมาเติม
เออ
แม่ง
ใจปั๊มไว้ใจเล่นอยู่ลงเยอะลงเยอะ
แล้วกูกอเลียแล้วกูกอเลียแล้วกูกอเลีย
หน้าตลอดเลยกัน
นิดไปนิดไปนิดไป
เอ้ยระวังสมดวยนะสมดวยอ่ะ
หมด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 
เนียนไปเราไม่ตายนี่เขาดง
หมดแล้วหมดแล้ว
อมอย่างนั้นหรือ
ใช่ใช่
เฮียเฮ้ยไอ้ใครไหล
ไอ้หมิงโว
พอแล้วไป เฮ้ยใครติดหลับวะปัดแล้วไม่รู้ใคร
รีโวแล้วรีโวแล้ว
เฮ้ยมีมีลูกมีลูกกดแล้วกดแล้ว
ใจใจกูเล่นอยู่นะใจ
เออ หัวชิว รับได้รับได้ โอ๊ย
ไม่มีปัดมีปัดนะ
กดแล้ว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  กดแล้วแต่ยังไม่ปัดมันกดแล้วแต่ยังไม่ปัด
ติดตามด้วย
ปัดแล้วกดมันไม่ปัดอ่ะ
ปัดหน่อย
ปัดให้แล้วปัดให้แล้วปัดให้ติดแล้วติดแล้ว
รีโวไอ้เปรมแล้ว
อ่ะรีโวสามคนแล้วรีโวสามคนแล้ว
รีโวพี่ควงแล้ว
เดี๋ยวกำลังกำลังโวแล้วโวแล้ว
เฮียมาดีมาดีมาดีสัตว์สวัสดิ์ปีศาจของจริงไอ้เฮีย
เดมิเดมิเดมิ
มาดีมาดีมาดี
ตายเดมิตาย
ลมเยอะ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 ไปแล้วไอ้เหี้ย
ไหนหมดไหนหลัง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 มันหมดแล้ว
ไปไม่ไม่มีนายแล้ว
มาดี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 
ขึ้นแล้วขึ้น
แม่ไปไป
เฮียมาดี
แล้วกูกอเลียแล้วกูกอเลีย
ในดงนะไหนในดงไหนในดง
ใจใจใจกระโดดดิใจใจกระโดดดิ
เฮ้ยโวไม่ได้โวไม่ได้
ไม่ได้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 
ใจอะไรอะไรอะไร
แต่กลัวพี่ควงได้นะ
ชนะชนะไง
ใจ
<laughs> ตะกี้ไม่ได้เว้ยไม่ติดจริง
อะไรอะไรไม่ได้
ไอ้ยาสลิม
ๆดีเฟนเดอร์แล้ว
เหมิง
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าตูดวิ่งขึ้นมาเดินช้างไอ้สัส
โอ้ยไม่เดิน
แค่แหลกมากเลยวะ
พี่พี่ควงรีโวแล้วไอ้เปรมรีโวแล้ว
ไปแล้วไอ้เหี้ยกีน้อยไฟลุกโดน
ไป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 
ปาดไบโอทุกคน
ขึ้นบนขึ้นบน
เหี้ย
ลุย
เลือดจนไข่เหนียว
วัวรัวรัวรัววัวรัว
ลีซ่าลีซ่าสกอร์ตาย
กับพี่ปาแล้วน้องไม่ต้องห่วง
เฮียพี่แชมโบหมดเลยเฮียพี่แชมโบคนแรง
จริง โบหายหมดโดนเลย
จะสั่นเหลือ
เดี๋ยวนะ
ไอ้ยาสลิม
ดีเฟนเดอร์แล้ว
เหมิง
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าตูดวิ่งขึ้นมาเดินช้างไอ้สัส
โอ้ยไม่เดิน
แค่แหลกมากเลยวะ
ไปไปควงรีโวแล้วไอ้เปรมรีโวแล้ว
ไปแล้วไอ้เหี้ยกีน้อยไฟลุกโดน
ไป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 
ปาดไปโอทุกคน
ขึ้นบนขึ้นบน
เหี้ย
ลุย
เลือดจนไข่เหนียว
โบรัวรัวรัวโบรัว
ลิซ่าลิซ่าสกอร์ตาย
กับพี่ปาไปแล้วน้องไม่ต้องห่วง
เฮียพี่แชมป์โบหมดเลยเฮียพี่แชมป์โบคนแรง
จริง โบหายหมดโดงเลย
มึงมาว่าหญิงกูได้ไงเฮีย
ไม่ไง
เออ
กูยิงกู
ยิงกูเฉยใจใจรีบใจ
รีแล้วรีแล้ว
แค่
ไอเกมเอาอีกเอาอีกเอาอีก
มึงแค่แรงน้ำเงินเย็ดแม่จะมาสู้กับแรงฟ้าเฮียมึงไปแรงฟ้าก่อนไอ้แต่ค่อยมาบูลลี่
พยายามเตะหลังไหน
หลังครับพี่
เดี๋ยวเตะหลังให้พี่
เหี้ยตัวไหน
เสาอยู่ไหนโไหนวะ
โต
ไป
โปโปอยู่ตรง
นัฐกิจนัฐกิจกูกอเลียอยู่กูกอเลียกูกอเลียอยู่กูกอเลียอยู่โอ้ยมันรอดว่ะ
กลับแล้ว
เอ็มทำไมโซไม่ตาย
เออมึงโตแรงๆหน่อยดิ
เอ็มเอ็มนัฐกิจอะเห็นปะ
เฮ้ยเหี้ย
นัฐกิจเอ็ม
เอาพี่เอาอีกตัวอยู่
อุ้ยตายตายตาย
ค้างกูค้างกูค้าง
พี่ควงโวแล้วโอ้ยเฮียดีแล้ว
โอเคขึ้นแล้วครับ
ลุยพี่
เอ็มนัฐกิจเอ็มที่อยู่ที่อยู่
นัฐกิจนัฐกิจ
รัดดันรัดเห็นดันรัดปะดันรัด
กูกอเลียอยู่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 
อยู่ที่อยู่ที่อยู่
เอาที่นัฐกิจนี่เนี่ย
ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่
ที่อยู่ที่อยู่พี่ที่อยู่
ต้องกลับต้องกลับไปรีโว
ตาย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 นัฐกิจตาย
รีโวเรียบร้อยรีโวเรียบร้อยรีโวเรียบร้อย
รีครบรีครบรีครบ
ใจเย็น
ไปแล้วไปแล้วปาดปาดเรียบร้อย
ตู้เย็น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  ตู้เย็นตู้เย็น
ไม่ทันไม่
เฮ้ยเหี้ย
หัวตกหัวตก
เต้กูมันกลับหมิง
กลับมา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 
โอ้ยกูตาย
กำลังกลับกำลังกลับกำลังกลับกลับไม่ได้
โดนเฮียอะไรวะ
อุ้ยตาย
กูไม่ได้ปิด defender นะเว้ยตะเกีย
ผมตายผมตายพี่ผมตายผมตาย
กลับได้แล้ว
ไก่
ไอ้อาร์อย่าทำให้หมิงตายบ่อยดิอ่ะ
ทำอะไรวะ
ไม่ยาโดนหลุดเมื่อกี้
เออไม่มีโวพี่อะไร
กูเดินอยู่ข้างหลังไอ้สัตว์กูมุดออกมาแล้ว
ไก่แต่ใจจะมาไก่
เติมแล้วเติมแล้วพี่ควงโวแล้ว
ใจยิ้มหน่อย
กำลังกำลังรีโวแล้วรีโวแล้วรีโวแล้ว
สวยใจ
จะต่อเนื่อง สลิมหรอสลิมหรอหึสลิมหรอ
แต่แต่แต่ว่า
เหี้ยกงหรอกงหรอ
แม่มึงก็แค่สลิมไว้
ไอ้สัตว์กงหรอเหี้ย
เหี้ยกูไม่กล้า
อะไรวะ
เฮ้ยอุ้ย
ซ้ายขวาเรากลัวออกซ้าย
ตายตายตาย
เอ้ยมันมันเอาแลนออกแล้ว โอ้ยมันยกแล้วออกช่วยด้วย
กูยืนได้กูยืนได้กูยืนได้ขวา
ตายนะตายนะตาย
กูไม่ตายอ่ะ
กูก็ไม่ตายไง
เจ้
ไอ้หมิงเขาจะเล่นแล้วมานี่
นี่ไงอ่ะพี่แอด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 
ตาย
เรียบร้อย
ไอ้หมิงไอ้เหี้ย
โอ้โห
เปมเปมเปมขึ้นมาหน่อย
ใจใจยังเป็น defender นะ
เออเออ
คือแม่งแบบโฟอันตลอดเลย
เหี้ย
มันแบบข้ามฝั่งมาตลอด
เตรียมขัดตัวไอ้สัสอย่าขัดใจมังกรฟ้าแล้วกัน
อ่ะรีรอบสุดท้าย
รีแล้วรีโวแล้ว
ไม่ปิด defender นะ
โฟตรงอย่างกับโฟตอน
เฮีย
เฮ้ยแล้วใครวิ่งไปโฟวะน่ะ
ไอ้หน้าบ้านไฮเอ็นเข้าหน้าบ้านไฮเอ็นเข้า
เฮียลูกลูกพ่อเกมมิ่งเหรอลูกพ่อเกมมิ่ง
หน้าบ้านไฮเอ็น
หรือเปล่า
ใจเย็นใจเย็น
ลูกพ่อเกมมิ่ง
มึงเอาอยู่ไอ้เปมไอ้เปมโซไวๆหน่อยดิ
มันแหลกกันดิเพื่อน
โอ้
ตรงส้มมันปลอดภัยป่าวะ
ไม่รู้ว่าผมเอาไอ้เฮียลูกพ่อเกมมิ่งเนี่ย
เออน่าน่าจะปลอดภัยป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองวิ่งให้
รีโวแล้วรีโวแล้ว
ทำไมลูกพ่อเกมมิ่งไม่ตายวะ
แล้วแต่น้องเอส
เป็นคนลิงโก
ไอ้ไอ้เปมเปมเปมตรงนี้รอดตรงนี้รอดมามามานี่มานี่มานี่
ใจใจใจรีโวรีโว
โอนมาครับ
ใจรีโวกูชิบหายแล้วแล้วใจไปนู่นแล้ว
ไม่ถึงว่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนตัด
ใจกูหลุดใจใจกูหลุดไปแล้วใจ
อ้าว
โอ้ยโอ้ยเดินไม่ได้เดินไม่ได้
อ้าวแล้วแล้วกูจะโวใครอะทีนี้
ไอ้เหี้ยหลุดเฉยเลย
กูยืนรอรอถ่ายคลิปแล้วกัน
กูหลุดนะ
หลุดเหมือนกัน
ไม่เป็นไรกูเป็นกูผันตัวเป็น carry ได้
ไอ้เหี้ยข้างหลังก็มีข้างหน้าก็มี
ไป
ไอ้หมิง
ไปลูกพ่อเกมมิ่งไปลูกพ่อเกมมิ่งเออ
พี่โมลี่ปั่นหน่อย
แล้วกูผันตัวเป็น carry
เหี้ยหลุดเฉยเลยแม่เฮ้ย
กำลังโวพี่แอดโวแล้ว
หลุดหลุดหลุด
คอปิดคอนะเรียกปิดคอปิดคอ
เออพอพอ
ปิดแล้วปิดแล้ว
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
ไหนวะไอ้เพื่อนไหนอะ
เฮ้ยมันตันมาแล้วโห
โอ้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 เริ่มเจ็บ
หนาวนี้หนาวนี้หนาวนี้
นานี่นานี่นา
เฮีย
ยังไม่ได้เลยนะ
ตายหนาวนี้ตายหนาวนี้ตาย
หน่านี้
ไอ้ลิงเกอร์ลิงเกอร์ลิงเกอร์
ใจ
โอ้ยผมตายผมพี่
แป๊บนึง
ผมตายผมตาย
กูเป็น carry อยู่
ตายแล้ว
กูตายฮะ
ใจใจกูมาแล้วใจ
เจ็บ
เดินเดินเดิน
เปมมายังเปม
เดินขึ้นมาเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาชิดบนเล่นได้
กำลังไปใจกำลังไป
โวไม่โวไม่ติดเลยไม่มีครัวใครติด
แม่
โบกูไม่ติดเหรอหมิง
พี่โค้งรีโวแล้ว
ไม่ติดไม่ติด
โอ้ยเฮีย
ไอ้โดน damage ดูอ่ะ
ไอ้เฮียแม่งแบบจะต่อยกู
เฮ้ยแค่เล่นแล้วมันจะต่อยมึงเลยเหรอวะ
มิงมิงปั๊มมิง
อยู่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 ตายเลยจะแม่
ได้เปล่ากูยังไม่ได้ขึ้นไปเล่นเลยตายแล้วหรอ
ไม่มีตายแล้วอ่ะ
สองช็อตตายเลยเมื่อกี้ไม่รู้ใคร
เฮียถ้าหมิงตายอยู่นั่นน่ะ
กูอยู่ข้างหลังไอ้อาร์ตอีกไอ้สัตว์
ไออาร์ตอีกแล้วเหรอ
เอาแล้วใครทำตายพี่อาร์ตเอง
โอ้
โอ้พี่ต่อ
เอ้ยโดนเตะว่ะ
เลย เฮ้ย
เอาไหนไหนไม่ลองหน่อยเฮ้ยโดนเตะอยู่
โอ้ยโอ้ย
ใจปั๊มก่อน
ไอ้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 ตายตายตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เติมยาเติมเติม
ไอ้เหี้ยกบไอ้สัตว์
เฮ้ย
โอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บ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 
เออตายตาย
รีวอลแล้วรีวอลแล้วรีวอลแล้ว
ข้าวอ่ะ
ไอ้เหี้ยถ้าขนาดพี่อยู่คนเดียวอะเนี่ย
เฮียกงพัน
ไปไปมาท้าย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 
เข้าไม่เข้าไม่เข้ากันด้วย
ไอ้กงไอ้กงพันไทเอ็นไม่เฮียแม่งโบใส่เราเลย
ไอ้เหี้ย
ตายตายตายใจตายพี่
มาขวาที่ตรงนั้น
มาขวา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 ล่างเลย
ไปแล้ว
ตรงขวามาตรงนั้นมันโดนเสา
ไปแล้วครับไอ้เหี้ย
ไอ้ลงใส่ลง
อ้อมแล้วครับ
ยืนหลังไหนกันหาย
อีโมลี่บินเลย
เปมเปมอ้อมขวามาเปม
เยี่ยมกี้มึงเข้ากูเหรอไอ้สัตว์
อย่าโดนโบนะพี่แก๊ป
ไม่โดนหรอกกูจะฮิวตัวเองแต่ตอนนี้กูยังหยุดตายไม่ได้
อุ้ยเหี้ยมันเกียร์ขาด
เปมเปมมาขวาเปม
สายสายสายเดินมาซ้ายดิเดินมาซ้ายดิซ้ายโล่งๆเนี่ย
โอ้ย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 
โอ้ย
ไอ้เหี้ยมีกระต่ายมีกระต่าย
ไอ้อีเดียไอ้เหี้ย
โอเค เออเบเบอรี่ไม่รอด
ใจใจมา
ไอ้เหี้ย
โวรับแล้วพี่
หลังให้หลัง
โดนโดน
ใจใจใจวอน
โวแล้วโวแล้วโวแล้วไอ้เปมได้ไหม
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วใจตูดมาเพียบเลยตูดตูดมาเพียบเลยใจ
เอ้ยเราเรามาอยู่ขวาขวานะขวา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 
ถ้าถ้าโดนโบอ่ะแบบหรือมีไนท์ในดงอะไรอย่างเงี้ยมุดให้หน่อยได้ปะยืนไม่ได้เลยอ่ะ
ได้
ไอ้ผมต้องเอาไปเอาริม
หายแล้วไอ้เหี้ย
เฮียหน้าบ้านเขาตั้งเสา
ไอ้เหี้ยกลับไม่ได้กลับไม่ได้กลับไม่ได้โอ้โทษเลย
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ตามหาแจ้งหน่อย
ตรงไหนมีสลิมบ้าง
เดี๋ยวใจไปรอรับไอ้เปรมนะพี่เอ้ยไม่ไม่ต้องนี่หว่ามาแล้วเรียกนะมาแล้วเรียก
แต่เดี๋ยวเข้ามาใจ
ทันนี่ทันนี่
ไม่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 มีใครปิดไม่มีใครปิดมีเราปิดอย่างเดียว
โอเคโอเค
โอ้ยใจเย็น
มันมีสองคนมันมีสองคนระวังนะ
ใจโว้หน่อยดิกูอยู่หลังไอ้ใจ
โวแล้วโวแล้วโวแล้ว
ตัวใจได้แล้วได้แล้วไปแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวโวพี่โค้ง
ได้ defend ทุกคนนะลุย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 
ไอ้เหี้ยกูเรียกพี่ส้มดีกว่า
ไม่ไม่ปิด defender แล้วนะ
เออเปิดเปิดครั้งเลย
เตะน้ำก่อนเตะน้ำก่อนเตะน้ำก่อน
หน่อยคุณคนไปข้างล่างหน่อย
ตาย
คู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 โอ้โหพารามันกลับได้
ไปกล้า คุณคุณโซลิงข้างล่างหน่อยคุณคุณโซลิง
ไอ้เหี้ยมันมันกาวิไว้
พี่พี่ควง
ไปรีเฟนเดอร์แล้วรีเฟนเดอร์แล้ว
สกอร์ใส่แกนอะเห็นไหมสกอร์ซอสแกนอะ
ที่อยู่
โอ้ยเตะไปพี่แกพี่แอดเตะไปโอ้ย
โดนดิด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 ถอยอยู่ถอย
โวยแล้วโวยแล้ว
ไปหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยกูเตะไข่เขาก็ขยันดิดออกจังเลยวะ
ไม่ทันไม่ทันพี่แกไม่ทันไม่ทัน
ไหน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 
ไหนอะ
เห็นแล้ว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 ตาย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 
ไอ้เหี้ยข้างล่างไอ้ปืนอ่ะยัดแม่สักทีดิไอ้เหี้ยปืนอ่ะ
ไอ้เตะเตะเตะสายล่างมาเตะสายล่างมายิงสายล่างมาอยู่ยิงสายล่างมาอยู่
ไอ้เชี่ยจินยู
ไอ้เหี้ยปืนไอ้เหี้ยปืนมันยิงผมปืนมันยิงผม
ไอ้เหี้ย
ตายเลยไอ้เหี้ย
จะหมดแล้วมันจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ไปได้เหี้ย
ตายตายตาย
ไปได้สัตว์ยัดแม่โตเนสมาดิมาดิมาดิเหี้ยต้องมาไล่
ไปหนึ่งหนึ่งไหมสัตว์ตรงตรงไหม
จนมามีตา
เหี้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยเล่นกับเล่นกับไฮเอ็นทีอะไรอ่ะเสาเสาแม่งรอดตลอด
โมลิโมลิคิวหน่อย
เสาแม่งก็ไม่ตายเลยที่เป็นหลัง
พี่ดอก
โอเคโอเคโอ้ยแป๊บนึง
เบงปัดกูแล้วเบง
โบแล้ว
ปัด
ปัดโอเคปัดปัดปิดเสียงพี่เกมก่อนไม่ค่อยได้ยิน
เฮ้ยมึงมิวไปเลยแอนท็อกซิกไบเออร์
เหี้ยลูกบอลเกมมิ่ง
เออย้ายเอเบียเลย
แก๊สโบไม่ได้วะ
โอ้เหม็ง
ติดติดอยู่ติดอยู่เห็นยังหลอดไม่สุด
ไหน
หลอดไม่สุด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 
ได้ได้ได้พี่เปมเปมกลับมาก่อนได้ปะ
โอเควนแล้ววนแล้วเฮ้ยพี่แก๊ปโดนพี่แก๊ปโดน
จ่ายกันมาจ่าย
โอ้ย
ดีเฟนเดอร์ขึ้นดิ
ไม่พี่แก๊ปแก๊ปไอ้นี่
กูจะขึ้นแล้วนะหมิง
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
เออขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
แป๊บนึงแป๊บนึง พร้อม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 
ได้แล้วจ่ายได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เหี้ยทนายตัวพยาเจ็ดจบเลยเนี่ยทนายตัวพยาจบเลย
เหี้ย
เออเนี่ยเข้ามุมเลยเนี่ย
เนี่ยทนาย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่แอดไปไหน
ไหนไหนวะ
เหี้ย
เฮ้ยแล้วไปก้มตูดอะไรตรงเสานี่
แม่มึงไงอีจัดจบเลยปะ
ไอ้เหี้ยกี่กูขาดจังวะ
ก็ยังไม่ได้นะยังไม่ได้นะตอนนี้แต่ยังมี defend ได้ไหม
ปลาปลาคนเดียวปลาคนเดียวปลา
แล้วแล้วกูโฟด้วยตัดไปดีไปดีไอ้เหี้ย
ปลาไหนหมด
ได้
ปลาไหนหมด
ไอ้เหี้ยโฟมาดีมาดีสัตว์ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ไปตัวนี้ไป
ปลาไหนหมดเห็นหรือเปล่า
ยังไม่ได้นะจ๊ะ
ก็ได้
อะไรเหี้ย
อะไร ป่าป่าป่า
เฮ้ยเฮ้ย
ขุดหน่อยขุดขุดหน่อย
มึงโดนดิสไวไปอ่ะ
ไอ้เหี้ยผม
เอ้ยถอยถอยมาเล่นได้ไหมเดี๋ยวโบจะหมด
ครับ
ไม่เคยไม่เคยไม่ไม่ถอยมาครับ อ่อยอ่อยอ่อย
ไม่อ่านปลามาดิสัตว์มาดิปลา
ไปเสาไม่
ปลาปลา
ที่นี่ไม่ต้องตายบ้างเว้ย
โหแล้วดูพี่ควงโฟโฟพี่ควงโฟพี่ควงกูโฟ
ยิงเสามันอยู่ยิงเสา
เออเออพี่ควงกูโฟพี่ควงกูโฟเออ
แล้ว
ไอ้อาร์ตเชื่อมหน่อยอาร์ตเชื่อมหน่อย
แม่จะขุดเหี้ยอะไร
ไม่ว่างพี่
ไปเลยไปเลยไปเลยลุยลุยลุย
เฮ้ยเคลียร์เคลียร์เคลียร์ไหนหน่อย
ดูดู
ดูดิ
เอ้า
สายล่าง
คิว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 ฝั่งซ้ายคิวคิว
เปมเปมเติมมายัง
เดินลงมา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 
กลับแล้ว
มาฝั่งซ้าย
กลับแล้วกลับแล้วกลับ ใจใหญ่ใจลง
ได้ได้มาแล้วมาแล้ว
โอ้แล้วโอ้แล้วโอ้แล้ว
ไอ้เรื่อง
เอาไว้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 
โอ้แล้วโอ้แล้วโอ้แล้วครบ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 
เว้ยเย็ดแม่เหี้ยมาดิสัตว์เจอไปดิเย็ดแม่กี่หมูก็ตายอ่ะ
อ่า
เราคิมูคิมูซิตี้อ่ะ
แม่
คิมู
มิสเตอร์บังว้าย
ใจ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 ปั๊มไอ้ปั๊ม
ใจว่ามันต้องมีแล้วพี่เฟนจิตว่ะ
จริง แล้วพรีเซนต์กิบหมูโอ้ย
อยู่อยู่
รีโวแล้วพี่ควง
โอมีธาตุทองซาวอ่ะแต่เพื่อนกูมีขีบหมูซาวอ่ะมัน
แหมยัดแม่ไอ้บังละมุงไอ้เหี้ย พ่ออุตส่าห์ส่งเสียงเข้าเมือง
วันนี้วันนี้คิวหน่อย
ยังโอมีมีมีเมืองทองเมื่อนี่รอบรอบนี้เจอกิบแล้วเป็นกิบ
คิมูซาว
ไปมาพี่ครับ
มาดีมาดีเหี้ยไปหมดเลยตัด
ไอ้เชี่ยพี่ตายเลยพี่
แม่ง
จับปียูเซลอีวันเซลชิเช็คเก็ต
เสาอยู่ล่าง
รีโวครบรีโวครบ
เฮ้ยไอ้เหี้ยยัดแม่ติดหลอนมาดิ
เอา
น้องมาร์คน้องมาร์ค
ไปแล้วครับ
ไปที่สกอร์นี่หว่า
แล้วพี่ควงกูโฟพี่ควงกูโฟ
โอ้ยหน่อยดิบอกแกเนี่ยหมูมัน
เหี้ย
แม่
เหี้ยตายเลย
มาดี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 ไอ้เหี้ยตัวนี้ตัวนี้ขุดไว้
ไปแบ็คไม่
คนขุดตัวนี้บอยให้หน่อย
แก๊ปเดินไปขุดให้เป็นดิ
ได้
พี่แก๊ปได้
ขุดตัวนี้บอยให้หน่อย
จัดให้ไป
ไอ้เหี้ยไปก้าปันด้า
เฮ้ยถอยมาถอยมาพี่พี่ ถอยมาถอยมาพี่อาร์ตถอยมา
กินยูยี่กินยูยี่ กินยูยี่กินยูยี่
นี่เกมหน่อยนี่เกมหน่อย
พี่อาร์ตพี่อาร์ต
เฮ้ยโวโวไม่ โวยเต็มแล้ว โวพี่ควงไม่ออกว่ะ
เฮ้ยเหี้ยไหล
ไอ้หมิงหมิงหมิงโว้
วัวแล้ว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 
เดินมาฆ่าตัว
โวพี่ควงแล้ว
รีรีโวหน่อยโอเคโอเคได้
ใครอยู่ในดง
วันนี้ขอฮิวฮิวหน่อยฮิวหน่อย
คิวคิวคิว
เฮ้ยโวโวพี่อาร์ตไม่ติดโวพี่แก๊ปไม่ติดโวพี่แก๊ปไม่ติดโวพี่แก๊ปไม่ติด
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวกดรีเฟนเดอร์นะกดรีเฟนเดอร์นะเปมออกมาหน่อยมาหน่อย
โว โวไม่ติดโวไม่ติด
คุณขุดตัวนี้ให้ได้หน่อย
แล้วเป็นอะไรโบไม่
พี่หมิงโดนดิสโดนดิส
ดูสิดูสิ
หมิงหมิงกูมุดแล้ว
ได้ได้ได้แล้ว
ได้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 
พี่โดนดิสพี่โดนดิส
มาโผล่แล้วมาโผล่อีกแล้ว
ไอ้โดนแก้ใบ
ไหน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 
มาปลาแล้วปลาแล้ว ตายแล้วมามา
ตาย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 
เฮ้ยกูเตะหลังไหนเยอะแล้ว
เอ็ม
เออ
เองผมเองผมเองผมเอง
หน้าเนี่ยเอา
ที่อยู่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 ได้แล้วได้แล้ว
เหี้ยไหนมันหายหมดแล้ว
ตายตาย
เอาไหนข้างล่างเหลือบานเลยเย็น
ไหนล่างไหนนิดเดียว
มาเอาไอ้เบ
เอา
เอาเอา
เขาอยู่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 
เอามามา
โอ้
โอ้ย
โอ้ย
ไปแล้ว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 
ติดหลับตัดหน่อยตัดหน่อย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปอีกไปอีกไปอีกไม่พอไปอีกขึ้นอีกเอา
มาดิเฮีย
รับติดรับติดรับ
พาเซียพาเซีย
อีกขึ้นอีก
ข้างบนข้างบนข้างบน
รับรับรับเออได้ได้ได้
เล่นอยู่เล่นอยู่บน
ไอ้
รีโวไม่ได้นะ
เฮียแล้วพี่ควงใส่ธานาวอลเนี่ยวอลเนี้ย
ปิงปัดกู